อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ เอออาบน้ำเออ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ เยี่ยง เฮ้ย จะขู่ทำไมเนี่ย อืม เอานี่ออกก่อน จะขู่ทำไมมึงจะขู่ทำไม มึงจะขู่ทำไม จะขู่ทำไม จะขู่ทำไมฮะ จะขู่ทำไม มะละกอมะละกอจะขู่ทำไมเนี่ย อืม จะขู่ทำไมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอาบอย่าเพิ่งอาบอย่าเพิ่งอาบ ยังมาใส่น้ำไม่เต็มเลยจะอาบแล้ว ขู่ขู่ขู่ เอี้ยง โอ้อาบแล้วอาบแล้วลงไม่อาบแล้วลงไม่อาบแล้วร้อน เอา เทน้ำใส่ตัวแม่มเลย อาบน้ำนะครับลงไปอาบน้ำอาบน้ำ อือ อาบน้ำนะครับ อาบกันมันมาก อาบน้ำวันละสามรอบ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ลานบินอ๋อสวยๆยังไม่จบ นานมากนานมากอาบก่อนเพื่อนแต่ยังเสร็จยังไม่เสร็จ อืมลานบินลานบิน มันชอบของมันนะครับอือหือ อ่าเอ้ยไอ้ยายังไม่เสร็จอีกตัวอื่นก็เสร็จหมดแล้ว
กินเหล้าก็ไม่ตังกิน ไม่ซื้อวัวไปต้มกินเลย ไม่ซื้อวัวเนื้อวัวไปต้มกินเลย
อ่าเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอาบน้ำกันนะครับทำความสะอาดขนนะครับ อย่าไปกวนนะครับตอนนี้นะครับอ่าอารมณ์ดีอารมณ์ดี อ่าขอจบคลิปตรงนี้นะครับเด็กๆอาบน้ำกันนะครับ สะบัดขนสะบัดขนกุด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  ลิงกังลิงกัง